วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง
โคมลอยค่ะ แล้วก็ แล้วเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ
ถุงถุงกระดาษสองใบ เอาเอามาติดกับไม้ลูกโป่ง สองขวดแก้ว
สามพริซึมแล้วก็ดินน้ำมัน
สี่เทียนไข
แล้วก็ต้องเอาอะ
ไปทำยังไง
จากนั้น
จากนั้นนำไปซึ่งที่ติดดินน้ำมันมาวางไว้บนขวดแก้ว
แล้วนำไม้ลูกโป่งที่ติดถุงสองใบมาวางตรงดินน้ำมันให้มันสมดุลกัน แล้วก็ตีนะ
ลองสังเกตดูซิว่า
มันไม่ตรง ลองสังเกตดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันอยู่นิ่งๆแล้วถ้าวางเทียนไขที่จุดไฟไว้ใต้ล่างข้างใดข้างหนึ่งล่ะ
เอาข้างนี้ได้ไหม ตา สี่สาม
ถุงกระดาษมันก็ลอยขึ้น
แล้วลูกโอทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
แล้วทำไมมันถึงลอยขึ้นล่ะ
เพราะว่าในถุงกระดาษนั้นมีอากาศอยู่ เมื่อเรานำเทียนไขที่มีไฟไปไว้ใต้ถุงกระดาษทำให้กระดาษขยายทำให้อากาศขยายตัวขึ้นแล้วดันถุงกระดาษให้ลอยขึ้น แล้วส้มโอ แล้วมันไปทำอะไรในชีวิตประจำวัน
แล้วมันนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรล่ะ ก็นำมาทำก็นำมาใช้ในวิธีทำโคมลอยและบอลลูนไงล่ะ
อ๋ออย่างนี้เอง ถ้าเพื่อนๆทางบ้านอยากจะลองทำก็ไปทำได้นะคะแต่ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
การทดลองนี้เป็นเรื่องของคุณสมบัติของอากาศนะครับที่เมื่อได้รับความร้อนก็จะขยายตัวแล้วก็ลอยสูงขึ้นจึงทำให้โคมกระดาษลอยได้ไงล่ะครับ